สวัสดีครับทุกคนพบกับพวกเรานะครับใช้คำว่าพวกเราไม่ได้พบกับผมดีกว่าในช่อง Gru Up นะครับ แปลกใจไหมทำไมถือกล้องเองอีกแล้วแล้วก็อยู่คนเดียวเนาะก็คุณโดมตอนนี้น่าจะอยู่กรุงเทพนะอยู่กรุงเทพแล้วล่ะคุณโดมอ่ะคุณโดมนะครับเอ่อติดภารกิจไปดูคอนเสิร์ตที่ตอนแรกผมก็จะไปด้วยแต่ว่าพอมาดูปฏิทินแล้วอ่า เรามีนัดกับที่บ้านนะครับไปทอดกฐินที่เกาะช้างกันก็เลยตัดสินใจที่จะแยกกันทำคลิปเป็นคลิปแรกครับ จริงๆมันก็จะมีคลิปก่อนหน้าเล่าชีวิตของเราใช่ไหมที่แบบว่าเราถ่ายแยกกันแต่นั้นนะผลสุดท้ายเราก็เจอกันอยู่ดีไงแต่อันนี้คือแยกแบบแยกไปเลยคนละคลิปไปเลยก็ดูเอาว่าคนดูจะชอบของใคร <laughs> ก็อ่ะวันนี้นะเราจะไปเกาะช้างกันซึ่งต้องบอกเลยว่าง่วงไม่ใช่ซึ่งต้องบอกเลยว่าเกาะช้างเนี่ยเป็นมหกรรมของความรถติดการขึ้นเรือที่ไม่มีวันสิ้นสุดการรอคอยแบบทุกอย่างยิ่งไปช่วงวันหยุดนะเพราะฉะนั้นไปชมภาพบรรยากาศกันเลยดีกว่า ขึ้นเรือแล้วตอนนี้เจ็ดโมงเท่าไหร่วะ อ่ะ ชอบ เจ็ดโมงสี่สาม เหยียบมาตั้งแต่ชลบุรีสองชั่วโมงกว่า มันไม่มีรถด้วยแหละก็เลยเออ ซิ่งซิ่งจัด สองชั่วโมงกว่าจากชลบุรีมาถึงตราดขึ้นเรือทันด้วยรอบเจ็ดโมงสี่สิบห้า ก็พอเรือเต็มเขาก็ออกเลยเขาจะออกทุกๆสี่ครึ่งชั่วโมงทุกๆครึ่งชั่วโมง ก็ ขับขึ้นเรือครั้งแรกตื่นเต้นอยู่ ดูทะเลดิวันนี้ทะเลใสทะเลบางแสนก็ใส ทะเลเกาะช้างน่าจะใสกว่าวันนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันที่เกาะ ขอนั่งเรือก่อน เมื่อกี้กินกาแฟไปตอนขับแล้วมัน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 จะอ้วก มันเป็นอะไรไม่รู้ แล้วเนี่ยขึ้นเรือมาอีกก็จะอ้วกหนักกว่าเดิมแล้ว เออไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวขอนั่งเรือก่อน ลงมาแล้ว มีคนอยากออกกล้อง แล้วเมื่อคืนบอกว่าแม่ไม่เอาหรอกนะ อย่างเงี้ยอย่าให้แม่ออกกล้องนะแม่ไม่ออกหรอก
แม่ก็อยาก
เปลี่ยนคนขับ เอ่อใครจะมาเกาะช้างตอนเช้ากินข้าวมาก่อนจากฝั่งนะ แต่ว่าเราไม่ได้แวะ
เธอนั่นแหละ
เรา เราเหยียบมาเลยเราไม่ได้แวะ
เขาไม่ได้กินนะเขาหิว
ก็คิดว่าบนเกาะมันมีอะ ไม่มีร้านเปิดเลยตอนเช้าอ่ะไปเดินต่อ ไปหาข้าวกิน คือขับมาตั้งแต่ออกมาจากท่าเรือ ก็ ก็มีพวกอาหารตามสั่งริมทางแต่ร้านที่เป็นร้านใหญ่ๆอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้มี อันนี้เราก็เลยตัดสินใจที่จะกินร้านอาหารตามสั่งร้านหนึ่ง ซึ่ง ปิดปะ เปิดไหมอะ ย้อนกลับไปไหม อ่ะ ได้ย้อน ย้อนจริงๆได้ <laughs> ไม่มีหลายร้านเลยเขตชุมชนนะ ออกมาจากท่าเรือแล้วก็ ขอบคุณครับ <laughs> ออกมาจากท่าเรือแล้วก็เลี้ยวขวา ใช่ แล้วก็จะมีร้านข้าวเต็มไปหมด เป็นข้าวตามสั่งพวกนั้นอะแต่พวกร้านอาหารน่าจะยังไม่เปิด อุ๊ยดูนู่นบนเขาเราขับลงมาจากบนนู้น โดมตอนตัดคลิป เอ้ากูตัดเองนี่ลืม <laughs> ไม่ใช่ อ่ะเขาถ่ายรูปกัน อ้าวนี่อ่ะ ชายสี่กินชายสี่ไหม กูคุยกับใครเนี่ย เขาจะถ่ายรูปกันอยู่ นี่ถ่ายรูปกันอยู่เลย ไอ้ตอนเช้าเกาะช้าง เงียบ เป็นเกาะแห่งความสงบจริงๆตอนเช้า แล้วเขาข้ามข้ามไปฝั่งนู้นก็เอาข้ามบ้าง ตอนเย็น ไม่ใช่ตอนเย็น เนี่ย เดี๋ยวสักสายๆเดี๋ยวก็จะไปเที่ยวหาดต่อไง ก็เดี๋ยวจะถ่ายฟุตให้ดูเนาะ ขอกินข้าวก่อน จะดูไหมข้าว ไม่เป็นร้านปกติอะ ไปดูข้าวเย็นเถอะ บาย เนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ร้านไหนนะ
ร้านอะไรนะพี่ผู้ พี่ผู้ครับ ร้านอะไรนะ เนี่ยร้านนี้
แกล้งถามไปงั้นอยู่ฟิกคาเฟ่
บิ๊กคาเฟ่แม่กับลูกอยู่ร้านกาแฟ อ้าวอัดยัง
ตัดตัดออกไม่ไม่เอาแม่เข้า ก็เดี๋ยวรอกาแฟมา แต่ไม่ได้กิน อิ่ม เมื่อกี้กินข้าวแล้ว
ไม่ตาอิ่มเหมือนกัน
นี่ดูแมวดูแมว
หนูยืม
ดูแมว
เฮ้ย มันน่ารัก
ประเด็นแม่งมีอยู่ว่า ตอนนี้เราขับรถเข้ามาในรีสอร์ท ไม่รู้ชื่อด้วย รีสอร์ทด้านหน้า คือหาทางลงหาด แล้วทีนี้ ก็นึกว่าทางนี้ไง ก็เลี้ยว เลี้ยวเข้ามา เลี้ยวตู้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  เลี้ยวเข้ามาปึ๊บพอมาจอด ไอสัตว์รีสอร์ท แต่ว่า ไหนๆเราก็มาแล้ว จะวนกลับไปก็อะไรอยู่ก็จอดแล้วก็เดินเที่ยวหาดของรีสอร์ท แม่งเลย รีสอร์ทไม่ได้ที่เราพักด้วยนะ อุ้ยทะเลเกาะช้าง อยู่ทะเลมาทั้งชีวิต ตื่นเต้นเหรอทะเล ว่าจะ น้ำใสอ่ะ น้ำใสจังน้ำใสจัง เอออยากเล่นน้ำ <laughs> อยู่ดีก็ทำตัวเป็นเด็กเอ้ยอยากเล่นน้ำอ่ะ อยากเล่นน้ำอ่ะ ไม่แต่ถ้าเล่นตอนนี้กูต้องเดินกลับ <laughs> กูต้องเดินกลับรีสอร์ทแน่เลย <laughs> ตอนเย็นเจอกูแน่น้ำทะเลจริงๆแล้วเราก็เอาชุดเอาชุดมาเล่นทะเลนะแต่ว่ามันมันมันต้องเย็นกว่านี้ปะคือกูจะเล่น กลางแดดเปรี้ยงๆก็ไม่ใช่เรื่องอยู่เฮ้ยฝั่งนู้นสวยมากเลยทุกคน คิดถึงคิดถึงคุณโดมเลยเนี่ยคิดถึงคุณโดมคุณแบงค์คุณเตอร์ กำลังประมวลผลชื่อเพื่อนมันเพิ่งตื่นใช่ไหมนี่ยังไม่ได้นอนเลยตั้งแต่เอ่อน่ะเห็นไหมประมวลผลไม่ทันอีกแล้วยังไม่ได้นอนเลยตั้งแต่ขับรถข้ามฟากมาเนี่ยเพิ่งได้ไปนอนตรงตรงคาเฟ่เมื่อกี้แวะคาเฟ่ไอ้ฟิกคาเฟ่กาแฟเขาอร่อยนะแต่ไม่ได้กินฟังเขามาก็นั่นแหละเพิ่งได้ไปฟุบหลับที่ร้านเขา ชั่วโมงหนึ่งมั้ง แล้วก็ตื่นขึ้นมาจะมาหาทางลงหาดมาถ่ายรูปนู่น พาพวกเขามาถ่ายรูปก็มามาเจอที่นี่จะบอกว่าปกติอะครั้งก่อนอะผมเคยมาเกาะช้างประมาณครั้งสองครั้งมั้งก่อนหน้านี้ จะบอกว่าครั้งก่อนๆเอ่อคลื่นค่อนข้างแรงกว่านี้แต่ว่าอันนี้ไม่รู้เป็นเพราะมันคนละหาดกับที่มาครั้งก่อนหรือเปล่าอันนู้นรู้สึกจะเป็นหาดทรายขาวแต่ว่าเนี่ยวันนี้เราก็จะไปพักหาดทรายขาวเดี๋ยวตอนเย็นจะถ่ายให้ดูว่าคลื่นแรงไหมแต่ว่าตรงนี้มันมันหาดอะไรวะจำชื่อไม่ได้ มันชื่อเดียวกับรีสอร์ทอะก็เนี่ยน้ำน้ำค่อนข้างนิ่งแล้วก็ใสมากๆ คือคือไม่ต้องพูดถึงบางแสนเลย ก็ถือว่ามาชมความงามของธรรมชาติของเกาะช้างกับเออมาฟังผมแพร่มอะไรสักอย่าง เขาทำอะไรกันอะตรงนู้นอะ ตรงเรือมันซูมถึงปะอ่า พายเรือ เขาพายเรือกันอู้ตาย อ่ะ ลงได้นี่ อ่า กูก็ลง เอาบ้างอุ้ย วันนี้นะตื่นตีตั้งนาฬิกาปลุกตีสองครึ่งนาฬิกาไม่ปลุก นาฬิกาไม่ปลุกเสร็จปุ๊บ มาตื่นที่ตีสามกว่าๆตีสามกว่าๆก็ชิบหายสายแล้วเพราะว่ารอบเรือเราจะขึ้นรอบเจ็ดโมง ครึ่งเอ้ยเราจะขึ้นรอบหกโมงครึ่ง แล้วทีเนี้ย ใน map อะ Google Map อะมันระบุไว้ว่าชลบุรีตราดอะสี่ชั่วโมงเราก็เลยเฮ้ยต้องตื่นก่อนว่ะไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันอ่าตื่นก่อนปรากฏตีสามตีสามกว่าเสร็จปุ๊บ อีนี่ก็กลัวสายอีนี่ก็เหยียบใหญ่เลยเหยียบใหญ่เลยชลบุรีตราดสองชั่วโมงกว่ามาเร็วไปมาเช้าไปพอมาถึงปุ๊บตอนแรกคิดว่ารถข้ามฟากไอเรือข้ามฟากแต่เยอะ ไม่มีคิว มาถึงปุ๊บก็แบบโอ้ยมาแต่เช้า slow life ขับรถมาตั้งแต่ท่าเรืออ้อมขึ้นไปบนเขาไปนู่นไปนั่งกินร้านข้าวตามสั่งเสร็จปุ๊บ slow life เลาะไปอีกขึ้นเขาไปกินไอเขาเรียกว่าอะไรวะกาแฟ The Fix Cafe เออไปกินเสร็จปุ๊บไปหลับร้านเขาด้วยนะชั่วโมงกว่าแล้วก็อ่าตื่นมาปุ๊บตื่นมาอยากเที่ยวหาดอยากถ่ายรูปเนี่ยแหละจ้ะก็มาโผล่ตรงเนี้ยไม่ค่อยมีสาระอะไรเท่าไหร่แล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวโผล่โผล่ไปตอนที่มีสาระเดี๋ยวเราอาจจะพาไปเอ่อไปดูร้านอาหารที่น่าสนใจแล้วกันก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันเพราะว่ามาหาดก็ไม่ได้มีแผนว่าจะมีกิจกรรมอะไรไม่ได้มีแผนว่าเออคอนเทนต์อะไรในหัวสักเท่าไหร่ก็แค่ให้มาติดตามชีวิตกูตอนไม่ได้อยู่กับโดมตอนนี้ไม่รู้โดมทำอะไรอยู่นะแต่ว่าน่าจะมีความสุขอยู่
เอ้ยกล้องร่วง
น่าจะมีความสุขอยู่ทวงงานไม่ตอบอืมไม่ตอบแชทก็เดี๋ยวเดี๋ยวตัดภาพไปช่วงช่วงบ่ายช่วงเย็นเลยดีกว่าช่วงนี้มันไม่มีอะไรแล้วไปบ๊ายบายจ้ามาถึงที่พักแล้วทุกคนอ่าพอมาถึงปุ๊บก็เลยรู้ชื่อรีสอร์ทแล้วชื่อหาดทรายขาวรีสอร์ทหลังจากที่นั่งมาทั้งทริปไม่ได้รู้อะไรเลยมีหน้าที่ขับก็ขับมาหาดทรายขาวรีสอร์ทจะบอกว่าเป็นหาดที่ private มากๆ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 ของเกาะช้างเลยเอ้ยเป็นรีสอร์ทที่ private มากๆคือมันมีหาดส่วนตัวทุกคนเดี๋ยวเดินไปให้ดูอ่าค่อยล่มหน่อยเป็นไงเหมือนทำสารคดีปะคือมันเป็นหาดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะเรียกหาดส่วนตัวก็ได้เพราะว่าเวลาน้ำขึ้นอ่ะอย่างอย่างตอนเนี้ยคือน้ำขึ้นเวลาน้ำขึ้นเนี่ยหาดมันจะถูกไอทะเลอ่ะปิดขึ้นมาทำให้มันเหลือแค่เวิ้งหาดอ่ะคือแค่เวิ้งนี้มันทำให้ไม่สามารถเดินตัดไปตรงหาดอื่นได้มันก็เลยเป็นหาด private ของรีสอร์ทนี้ก็ใครมาเกาะช้างก็มาพักกันได้นะหาดทรายขาวรีสอร์ทตัดภาพไปตอนเย็นดีกว่าไปแค่แค่จะมาบอกว่าถึงที่พักละจะไปนอนละบ๊ายบายสวัสดีตอนบ่ายบ่ายสองทุกคนโอ้ยเพิ่งตื่นอ่ะมันก็ทริปเที่ยว slow life แบบ slow slow มาถึง <laughs> มาถึงเกาะกินข้าวเช้าไปคาเฟ่ไปเดินเล่นหาดมารีสอร์ทนอนเท่านั้นเลยนอนแล้วก็เพิ่งตื่นมาเนี่ยก็เดี๋ยวคงเอ่อรอคนอื่นๆตื่นรอแม่กับพี่ตื่นแล้วเดี๋ยวไปหาข้าวกินกันตอนนี้ก็ slow life ไปนั่งชมวิวไปเราไปแล้วจ้ะมาถึงร้านข้าวแล้วอยู่ที่ร้านไอยรา เรายังอยู่กันที่ครัวยาลานะแต่ผมเจอปลาวะ ไอ้ พวกปลาพวกนี้มันปลาอะไรวะ ปลากวาดปะ ถ้าจำจำจำไม่ผิด น่าจะชื่อปลากวาดนะเริ่มไร้สาระอะเริ่มดูดิต้นกงกลางนี่แหละคือสิ่งที่กูรอคอยธรรมชาติเหรอไม่ข้าวปามเดี๋ยวตัดไปหน้าตาของอาหารจะเป็นยังไงไปชมกัน ไข่ตุ๋นมาแล้วชิมไข่ตุ๋นกัน อืม ใช่ อืมไข่ตุ๋นน่ะ อืมปลากระพงทอดกรอบ
ปลาคงอร่อย ให้เรากินน้ำปลาจากปลากระพง ปลาเนี่ยก็อร่อย อืม กุ้งผักเนี่ย
เสร็จแล้วกำลังกลับที่พัก สวัสดีครับแม่
มีแต่ของอร่อยอร่อยจ้า
แม่ แม่ อย่าถ่ายแม่นะ ห้ามถ่ายแม่นะแม่ไม่พูดนะแม่ทำไม่เป็น อร่อยมากอายาลาอาหารอายาลา
แนะนำค่ะถ้ามาเกาะช้างแนะนำที่นี่เลยนะคะ
แนะนำเลย ใช่ไปแล้วไปเจอกันรีสอร์ท ทุกคนนี่ ไอ้นี่ละไอ้ไหนอะนี่ห้าโมงสี่สิบเก้าแล้วก็คือเราอะเรามานั่งตรงนี้ตั้งแต่ห้าโมงตรงประมาณห้าโมงไม่เกินห้าโมงสิบอะเรามานั่งตรงเนี้ยแล้วเราก็ตั้งกล้อง เราก็ตั้งกล้องด้วยขาตั้งกล้องเว้ยเออเราก็จะถ่ายพระอาทิตย์ตกแบบว่าคืออยากทำเป็นแบบถ้าเคยเคยเห็นในสารคดีที่แบบว่าเขาเร่งเร่งเวลาแล้วแบบดวงอาทิตย์ค่อยๆตกลงไป ปั๊บก็อยากทำแบบนั้น แต่ว่าพระอาทิตย์เป็นอะไรไม่รู้พระอาทิตย์ไม่ยอมตกพระอาทิตย์อยู่ดีก็เลยขึ้นไปในกลีบเมฆแล้วก็แล้วก็หายไปเลยเว้ย แล้วกูก็แบบเอ้าพระอาทิตย์ไม่ตก <laughs> กูก็กูก็นั่งงงอยู่เลยว่าไอ้ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนแม้ว่าพระอาทิตย์จะไม่ตกอ่ะแต่ว่ามันแย่มากเลยว่ะคือเราต้องเฝ้ากล้องแล้วเราไม่ได้ไปถ่ายรูปกับเขาด้วยอ่ะอุ้ยเมื่อกี้ เมื่อกี้มีไอเย็นออกมาจากปาก จะบอกว่าอากาศหนาวมากเหมือนอยู่เหนือเลยไม่เหมือนอยู่เกาะอ่ะอากาศเย็นจริง ขณะพระอาทิตย์ไม่ยอมตกอ่ะ ก็เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศตอนที่ผมตั้งกล้องแล้วกันมันก็ ก็ได้อยู่อะแต่ว่าแค่พระอาทิตย์มันไม่ยอมตกนั่นเอง ไปจ้า ห้าทุ่มสิบสองอ่ะ หิวข้าว แล้วมึงดูดิ กูกินอะไรได้บ้างอะ แล้วกูเลือกอะไรได้ไหม เช้าแล้วทุกคนหกโมง สี่สิบกว่า ก็ นั่งนั่งดูทะเลรอ แม่กับพี่อาบน้ำเดี๋ยวค่อยไปกินอาหารเช้า เดี๋ยวไปดูกันว่าอาหารเช้าโรงแรม เอ้ย อาหารเช้ารีสอร์ทมีอะไรบ้าง นะ ก็รอยาวๆไปจ้ะ ก็หลังจากกินข้าวเช้าเนาะเราก็มาวัด ก็อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นได้บอกหรือเปล่า ก็เรามาเกาะช้างเพื่อมาทอดกฐิน อ่ะวัดอะไรอ่ะ ขึ้นขึ้นชื่อ ขึ้นขึ้นชื่อลืมชื่อวัดอีกแล้ว ก็ เป็นงานกฐินของแม่แม่เขามาทุกปีแหละนั่นแหละเราก็มาปีนี้เราก็ขอมาด้วย ก็ถือโอกาสพักผ่อนด้วย แล้วก็มาทอดกฐินด้วย เอาไปเอามาช่องเราก็เข้าวัดทำบุญเยอะเหมือนกันนะ ก็นี่ไม่ใช่ช่องบุญนะ คือคนทำช่องค่อนข้างเป็นคนบาปเลยล่ะ แต่ว่าแค่เข้าวัดทำบุญบ่อย เพราะฉะนั้นอ่าก็เลยดูแบบเป็นคนดีนะใส่สะอาดใส่สะอาดจนเสื้ออะไรเห็นปะก็เดี๋ยวถ่ายภาพบรรยากาศให้ดูแล้วกันอาจจะไม่ได้ภาพเพราะว่าผู้ใหญ่เยอะเนาะ พองานกฐินเสร็จก็น่าจะกลับ แต่ว่าขากลับมีทีเด็ดนะ มีร้านส้มตำร้านหนึ่งอร่อยมาก เดี๋ยวจะถ่ายให้รับชมกัน ใบ้ให้ว่าอยู่ระยองไปจ้า โย่ทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านเลอเจ้าจอมนะ เป็นคาเฟ่อีกแล้ว เข้าคาเฟ่บ่อยมาก สังเกตอะไรปะเปลี่ยนหลังรถได้ไง เรา นี่เราออกมาจากการทำบุญแล้วเราก็จะมาร้านกาแฟกัน มากินกาแฟก่อนกลับ ก็เดี๋ยวกินเสร็จก็กลับกลับฝั่ง ไปไปไปดูกัน แกเขามีโซนให้ถ่ายรูปด้วยนะ หลังร้าน ก็เข้ามาในร้านแล้วเขาจะให้ถอดรองเท้าไปด้านหน้า พอเข้ามาปุ๊บ ออกทางด้านหลังร้านได้ คือเขาจะมีรองเท้าแตะ รองเท้าแตะเตรียมไว้ให้ สำหรับออกมาถ่ายรูปเลย มาได้ นี่จะไปถ่ายตรงนู้นอยู่ ไม่รู้จะหักลงไปหรือเปล่า นี่แม่กำลังถ่ายรูป ขำตัวเองไว้สัสเมื่อกี้ขับรถมาถึงนี่ประมาณทุ่มกว่าปุ๊บ มานอนนอนนั่งเล่นตรงโซฟาแป๊บมึงจะนอนแบบง่วงแม่งจะมาเอนหัวนอนอ่ะแล้วก็เปิดโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย ไอ จี ถ่าย ไอ จี เสร็จปุ๊บเอ้ยลงรูปดีกว่าลงรูปก็เข้าไปที่แกลเลอรี่เข้าไปที่อัลบั้ม ปั๊บไอสัตว์เจอฟุตปุ๊บไอเชี่ยลืมถ่ายปิด เอ่อเรามาถ่ายเรามาถ่ายปิดโอเคก็สำหรับทริปเกาะช้างทริปนี้ถามว่าความสนุกให้เท่าไหร่ความสนุกเนี่ย เราให้แค่ประมาณห้าหก ประมาณนั้น แต่ถ้าถามว่าความแบบ ได้อยู่กับธรรมชาติได้พักผ่อน ได้เนี่ยโอ้โหกลับมากลายเป็นพระเลยมีสมาธิมาก ถ้าการได้อยู่กับธรรมชาตินะเกาะช้างนี่แม่งเป็นเกาะต้นๆเลยที่แบบว่า ธรรมชาติธรรมชาติเอาไปแปดเลยเก้าด้วยถ้านับตอนที่กูออกมาจากห้องตอนห้าทุ่ม มานั่งมองทะเลทำไมก็ไม่รู้เอาไปเก้าเลยแบบธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติเลยไม่มีอะไรเลยนอกจากธรรมชาติก็จริงๆมันมีกิจกรรมแหละแต่ว่าเราไม่ได้ไปทำเนื่องเนื่องจากเนื่องจากอ่าทางบ้านก็สูงวัยกันแล้วคุณพี่ก็จะเข้าเลขหลักสามแล้ว ส่วนคุณแม่เนี่ยไปห้าแล้วหลักห้าแล้วเราไม่สามารถที่จะให้เขาไปเอ่อ adventure ไปพายหรือไปเอ่อปีนนู่นปีนนี่ไม่สามารถไม่สามารถเลยถ้ารอบหน้ามีโอกาสได้ไปอีกจะเอ่อไปกับรอบหน้าถ้าไปเกาะช้างอีกจะไปกับลิงเพราะว่ามันสามารถปีนไต่ไม่ใช่ก็อาจจะไปกับเพื่อนนะถ้าไปรอบหน้าแล้วไปกับเพื่อนอ่ะความสนุกอาจจะมามากกว่านี้เพราะว่าเพื่อนมันแบบว่ายังแข็งแรงยังหนุ่มยังแน่นไง แข็งแรงยังหนุ่มยังแน่นไงก็ประมาณนี้สำหรับคลิปเกาะช้างก็อาจจะไม่มีอะไรให้หวือหวาก็ถือว่ามาดูบรรยากาศธรรมชาติมาดูอาหารแต่อาหารนี่สุดจริงนะร้านไอยราแนะนำก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะส่วนคุณโดมเนี่ยตอนนี้น่าจะกำลังสนุกกับคอนเสิร์ตเลยก็ไม่รู้ว่าคุณโดมได้ทำคลิปหรือเปล่าก็ถ้าได้ทำก็จะมีคลิปของคุณโดมด้วยอยากให้รู้ไว้ว่าทำพร้อมกันแต่แม่งเหมือนอยู่คนละที่กันอะแบบอยู่คนละขั้วกันอันนั้นคอนเสิร์ตสนุกสนานเฮฮา
ครับคอนเสิร์ตก็จบแล้วยืนรอมาห้าชั่วโมงขาเมื่อยมากกล้องแบตหมดด้วย ใช่
กูมาทำอะไรทะเลไม่รู้ <laughs> ก็ฝากไว้เท่านี้พบกับพวกเราใหม่ในช่อง Gru Up ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกกันทุยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยครับแล้วพบกันใหม่บ๊ายบายจ้า